ผมบอกเลยว่าตอนนี้โคตรพีคแช็คกี้คือผีฆาตกร และพ่อเฟสกับแม่ velma ก็ได้เสียกันไปที่เรียบร้อย ปริศนาที่เกิดขึ้นมีจุดประสงค์อยู่อย่างเดียว และแอมเบอร์เธอมีไสยศาสตร์จริงๆหรือเปล่า ฆาตกรมาเอาจูดี้ของผู้ชายไปทำอะไร และ velma ไปรู้เรื่องอะไรมา มา เดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปให้ฟัง ซึ่งวันต่อมาแช็คกี้ก็ได้กลับมาเรียนตามปกติ แต่ภาพหลอนของเขาก็ยังไม่หายไป ยังเห็นภาพของแม่เฟสออกมาหลอกหลอนแทบจะทุกช่วงเวลา โดยทางแอมเบอร์ก็ได้มาเรียนกับพวกเขาด้วย เธอน่าจะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ อารมณ์เหมือนกับตัวละครลับอะไรทำนองนี้ ตอนนั้นทางผู้ผอ.และตำรวจก็ได้เดินเข้ามา เพราะเหมือนว่าจะมีข่าวสำคัญมาแจ้งให้ทราบ คุณครูเอสที่จะมาสอนพวกเธอในคาบใหม่นั้นหายตัวไป velma ก็เริ่มสงสัยในทันที ว่าเขาอาจจะถูกสะเดาะเคราะห์ไปเรียบร้อย ตอนนี้นอกจาก velma ที่ทำตัวเป็นนักสืบแล้ว ทางของเฟสเองก็เริ่มจริงจังในเรื่องนี้เหมือนกัน เขาก็ขอยืนยันว่าเรื่องของนายอำเภอค็อกเบิร์นและเอสไม่ใช่ฝีมือของวิกตอเรียแน่นอน และเหมือนเฟสเองก็จะมีหลักฐานสำคัญอะไรบางอย่างอยู่นะครับ เขาถึงได้มั่นใจได้ขนาดนี้ ทางแม่แดบนี่ที่สัมผัสได้ ก็เลยเข้ามาเตือนทั้งสองคนเอาไว้ วันนี้เป็นเรื่องของตำรวจ เพราะฉะนั้นอย่าเข้ามาเจือก ถ้าใครเกิดเข้ามายุ่งก็ตาม จะถือว่าทำผิดกฎหมายโดยทันที จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางไดยาที่ตอนนี้กำลังมีไฟเขียนนิยายหลอนของเธอ โดยหลังจากที่จับได้ว่าอามานั้นมีชู้ เธอก็พยายามติดต่อหาคุณเอสเพื่อจะนัดเข้ามากระชับช่วงล่างกันหน่อย แต่เหมือนว่าตั้งแต่เจอกันรอบก่อนไดยาก็ไม่สามารถติดต่อเอสได้อีกเลยทักข้อความไปเท่าไหร่ก็ไม่มีการตอบกลับ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางฝั่ง velma ที่ตอนนี้กำลังเข้ามาหาเฟรดเพราะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาปิดบังอะไรเธออยู่ แต่ทางเฟรดก็ไม่ยอมบอกนะครับ เพราะตำรวจสั่งห้ามไม่สืบสวนแล้ว แถมทางคริสตจักรเองก็สอนไม่ให้ตั้งคำถามใดๆ ซึ่งการกระทำพวกนี้ก็เลยทำให้ velma น่าอยากรู้ไปอีก เธอก็เลยเข้าไปบอกเพื่อนๆว่างานปาร์ตี้ Tricky Friday ที่จะจัดขึ้นนั้น เธอต้องการจะจับคู่กับเฟรดเพราะเหมือนในงานปาร์ตี้ที่ว่าจะต้องอยู่ด้วยกันเป็นเวลานานพอสมควร velma ก็เลยจะอาศัยช่วงเวลานั้นออดอ้อนให้เขาเปิดเผยหลักฐานที่มีให้เธอดู แต่โอลิฟก็ปฏิเสธนะว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะงานประเพณีครั้งนี้จะต้องเป็นการจับคู่แบบสุ่มเท่านั้น เพื่อรักษาวัฒนธรรมให้คงศักดิ์สิทธิ์ต่อไป velma ก็เลยพูดลอยๆนะครับว่าประเพณีศักดิ์สิทธิ์หรือประเพณีหล่อลื่นจีจี้ก็เลยเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟัง ประเพณี Tricky Friday เริ่มต้นขึ้นในปี 1890 เมื่อทั้งเมืองของเราอยู่ในสภาวะตึงเครียดเกินไป ขนาดแค่ได้ยินเสียงเปิดประตูก็ถึงกับคลั่งขึ้นมาเลย เฮเลนสาวฮอตของเมืองณเวลานั้น จึงได้ช่วยคิดกิจกรรมที่ฟื้นฟูทุกคน ให้นักเรียนจับคู่กันและหยอดน้ำมันใส่บานพับประตู เพื่อลดสภาวะไม่ให้คนได้ยินเสียงและเครียดมากกว่าเดิม ประเพณีนี้ก็เลยสืบทอดและศักดิ์สิทธิ์มาถึงทุกวันนี้ ทางฝั่งแช็คกี้ตอนนี้ก็กำลังเข้าหาโลล่าเหมือนว่าเขาต้องการจะรู้อะไรบางอย่างจากเธอ และคืนนั้นแดบนี่และ velma ก็ได้แอบเข้ามาในโรงเรียน เพื่อจะมาสับเปลี่ยนการจับคู่ให้ตรงล็อก เมื่อแดบนี่รู้ว่า velma จะไม่จับคู่กับเธอ ก็รู้สึกเสียใจนะครับ velma ก็เลยเข้าไปง้อด้วยนิ้วมหัศจรรย์ วันต่อมาก็เป็นไปอย่างที่ velma ได้วางแผนไว้ เธอกับเฟสก็ได้จับคู่อยู่ด้วยกัน ส่วนทางแดบนี่ก็ได้จับคู่กับแอมเบอร์ ต่อมาทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปทำกิจกรรม ทางเฟสและ velma ก็ได้ไปทางอพาร์ตเมนต์ของคุณเอส นั่นก็เลยทำให้พวกเขาได้เห็นว่า ตอนนี้ตำรวจได้เจอศพของนายเอสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฟสก็เลยบอกกับ velma ให้รีบไปซ่อนตัว ถ้าตำรวจเจอพวกเรารับรองว่าซวยแน่นอน velma ที่ได้โอกาสก็เลยต่อรองกับเฟสว่าฉันจะไปซ่อนตัวก็ได้ แต่นายต้องแสดงหลักฐานที่นายมีให้ฉันดูด้วย สุดท้ายเฟสก็ต้องยอมนะครับ เพราะกลัวว่าจะถูกตำรวจนั้นเจอตัว และเพิ่มข้อหาที่คุยกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางแดฟนี่และแอมเบอร์ ทั้งสองคนก็ได้คุยกันและมีความคิดที่ไม่ค่อยตรงกัน แอมเบอร์เธอเชื่อในเครื่องรางและโชคชะตา ส่วนเดฟนี่จะเชื่อในความจริงและการกระทำแอมเบอร์ก็เลยจะแสดงให้ดูว่าฉันมีพลังที่สามารถทำให้พวกเราเป็นผู้ชนะ พอพูดเสร็จ10ล้อก็หามเธอไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็อยากใส่ภาพให้ดูจังแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะช่วงนี้ YouTube มาจ้องจะกระดุยผมอยู่ จากนั้นเฟรดก็ได้พา velma มาที่บ้าน เพื่อให้ดูความจริงที่เขาปิดบังเอาไว้ โดยมันก็ได้ทำหุ่นจำลองแม่มันขึ้นมา อารมณ์เหมือนพวกกุมารทองแถวบ้านเราอะครับ ซึ่งทีเด็ดมันก็อยู่ตรงนี้ นี่คือแฟ้มคดีของนายอำเภอคอกเบิร์น และในตอนที่เขาตายเฟรดก็ได้รูปภาพของฆาตกรมา มันคือผีจริง ๆ หรือแค่คนใส่ชุดกันแน่ velma ก็เลยถามว่านายไปได้รูปภาพนี้มาจากไหน ทางเฟรดก็เลยบอกว่าเป็นนักสืบที่ฉันจ้างเอาไว้ และอย่าถามเชียวว่าเขาคือใคร เพราะขนาดกูเองก็ไม่รู้ พวกเขาไม่เปิดเผยตัวตน จะคุยกันผ่านแค่อีเมลเท่านั้น ตอนนั้น velma ก็จำได้ขึ้นมา ว่าผีตัวนี้เธอเคยเห็นมาก่อน ทางแอมเบอร์หลังจากที่เดฟนี่พาเธอมาส่งโรงพยาบาล หมอก็ได้ตรวจดูอาการสภาพร่างกายก็โอเคปกติดี แอมเบอร์ก็ได้บอกกับเดฟนี่ไว้มึงลองฟังเสียงเอียดอาร์ตของประตูโรงพยาบาล ดูสิว่าถ้ามันมีเยอะขนาดนี้ มันน่าจะทำให้พวกเราเป็นที่หนึ่งได้อย่างแน่นอน ตัดภาพมาทางแช็คกี้กันบ้าง ที่ตอนนี้ก็ได้นำพวกแบนด้ามาทดลองอะไรบางอย่าง เขาก็ได้ถามคำถามเชิงจิตวิทยากับพวกเธอ เพื่อนำมาวิเคราะห์อะไรบางอย่างที่เขากำลังจะทำ ทาง velma และเฟรดก็ได้มาที่ร้าน costume และพวกเขาก็ได้เห็นกับชุดที่เหมือนของฆาตกร และนี่ก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าผีวิญญาณนั้นไม่มีอยู่จริง velma ก็เลยถามกับผู้จัดการร้าน ว่าคนสุดท้ายที่มาเช่าชุดนี้เขาเป็นใครกันแน่ แต่ทางผู้จัดการก็บอกไม่ได้นะครับ เพราะมันคือข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า ซึ่งจังหวะนั้นก็ได้มีพวกเด็กเวรเข้ามาป่วนหน้าร้านพอดี ผู้จัดการร้านก็เลยต้องออกไปไล่ velma ก็เลยใช้โอกาสนั้นกระโดดเข้าไปใช้คอมพิวเตอร์ เด็กเวรของจริงเลยอยู่ตรงนี้แล้ว เธอก็รีบ search หาข้อมูลของลูกค้า และก็ได้รู้ว่าคนสุดท้ายที่เช่าชุดนี้ ที่แท้ก็คือแช็คกี้โรเจอร์ของเรานี่เอง velma ก็เลยพาเฟรดมุ่งหน้าไปที่บ้านของเขา ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งเดฟนี่และแอมเบอร์ พวกเธอก็หยอดน้ำมันไปได้มากกว่า 50 ประตูแล้ว แต่ถ้าอยากเป็นผู้ชนะแค่นี้มันยังไม่พอ แอมเบอร์ก็เลยให้เธอยื่นมือมา พร้อมกับหายใจเข้าลึกๆ และในจังหวะนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งโผล่พรวดออกมา ซึ่งตอนแรกทั้งสองคนก็คิดว่าหมอนี่คือผี แต่ที่จริงมันก็คือหมอนี่แหละ มันก็ได้พาทั้งสองคนมาที่ห้องเย็น เพราะที่นี่มีประตูที่ดังเอียดๆเยอะมาก โดยสาเหตุที่ทั้งสองคนนั้นดวงดีขนาดนี้ หรือมันอาจจะเป็นคุณไสยที่แอมเบอร์เล่นจริงๆ พอตัดภาพมาทางฝั่งของแช็คกี้ ตอนนี้งานวิจัยของเขาก็ได้สำเร็จลุล่วงไปที่เรียบร้อย เขาสามารถทำให้พวกแบนด้าที่เหลือแต่สมอง กลับมาเคลื่อนไหวเองได้อีกครั้ง โดยการโปรแกรมเข้ากับสเก็ตบอร์ด และตอนนั้น velma กับเฟรดก็ได้บุกเข้ามา พร้อมกับถามว่าทำไมในคืนที่นายอำเภอคอกเบิร์นนั้นตาย นายต้องใส่ชุดผีชุดนั้นด้วย หรือที่แท้นายคือฆาตกร ซึ่งพออยู่ในสภาวะที่ตึงเครียดแช็กกี้ก็ได้ถูกภาพหลอนเข้ามากลืนกินอีกแล้ว velma เห็นเพื่อนท่าทางไม่ดี ก็เลยหยิบขนมเข้าไปยัดปากมัน เมื่อแช็กกี้ดีขึ้นแล้วเขาก็เลยบอกความจริง ถึงสาเหตุว่าทำไมเขาต้องอยู่ที่นั่น เขาได้แอบไปขโมยสมุดบันทึกของดรเอ็ดนามา เพื่อจะนำมาวิจัยต่อ เฟรดที่ได้ยินก็ไม่เชื่อนะครับ เพราะเขาคิดว่ายังไงจะต้องเป็นแช็กกี้แน่นอน เพราะขนาดแม่ของเขาแช็กกี้ยังจัดการมาแล้ว ถึงหลักฐานมันจะบ่งชี้ไปทางแช็กกี้จริงๆ แต่ velma ก็เชื่อเขานะครับ แช็กกี้ไม่มีทางทำเรื่องพวกนั้นแน่นอน ถ้าเขาจะลงมือจัดการกับใครสักคน มันจะต้องเป็นเธอคนแรก จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางเดฟนี่และแอมเบอร์ ในระหว่างที่พวกเธอกำลังหยอดน้ำมันในห้องเย็น เธอก็ได้ไปเจอกับสองช่องที่ผิดแปลกไป มันมีเทปแปะเอาไว้และห้ามใครเปิดโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแดบนี่กับแอมเบอร์ที่เห็นก็ถึงกับมองหน้ากันมันจะมีอะไรน่ากลัวมากกว่าความขี้เสือกของเด็กวัยรุ่นวะทั้งสองคนก็เลยฝ่าฝืนกฎและเปิดดูแม่งเลยโดยสองศพนั้นก็คือนายอำเภอคอกเบิร์นและคุณเอ็ดทั้งสองคนที่ได้เห็นนี่ก็ถึงกับหวาดกลัวสุดขีดแดบนี่ก็รีบเรียก velma ให้มาดูและเมื่อ velma กับเฟสที่ได้เห็นนี่ก็ถึงกับตกใจเพราะอวัยวะเพศของทั้งสองคนนั้นถูกเอาออก velma ก็รู้สึกว่านี่มันเหมือนกับคดีแรกเลยเปลี่ยนจากการที่ตามล่าผู้หญิงมาตามล่าผู้ชายแถมรอบนี้ยังซาดิสกว่าเดิมคือเปลี่ยนจากสมองมาเป็นไส้เดือนพยองเดช velma ก็ได้ใช้ข้อมูลที่เธอเจอเหมือนกันมันคือรูปภาพที่ได้มาจากกล้องวงจรปิดหน้าสถานีเธอก็เลยชวนแดบนี่แลมเบอร์ไปด้วยกันแต่ทางแดบนี่ก็ปฏิเสธนะครับเพราะเธอต้องการจะชนะงาน Chicky Friday และสำคัญเลยต่อจากนี้ไดย่าก็ได้แอบมานัดพบกับวิลเลียมโดยความรู้สึกของพ่อเฟรดเองเขาก็รู้สึกผิดแทนภรรยาเป็นอย่างมากเขาแทบไม่กล้าออกไปเจอหน้าผู้คนรู้สึกหวาดกลัวสังคมไปหมดเลยไดย่าก็เลยเข้าไปปลอบใจเขาด้วยการซื้อเหล้ามาฝากคือจริงๆแล้วสาเหตุที่ทั้งสองคนมาเจอกันไดย่าเธออยากสัมภาษณ์วิลเลียมเพื่อจะนำเรื่องราวที่เธอถูกลักพาตัวไปมาเขียนบรรยายเป็นหนังสือให้ผู้คนได้อ่านกันพ่อเฟรดก็เลยบอกว่าก่อนจะสัมภาษณ์พวกเรามาดื่มกันก่อนดีกว่าเพื่อจะได้ feel เธอเองก็เหงาฉันเองก็เหงาเราลองมา spark joy กันดูไหมแม่ของ velma ที่ได้ยินนี่ก็ถึงกับเขินหน้าแดงเลยนะครับเหมือนว่าช่วงนี้เธอเองก็มีความต้องการเหมือนกันผัวก็ทิ้งเด็กก็หายมันก็ต้องมีหิวหิวกันบ้างเลยเนาะทาง velma ก็ได้บุกมาที่สถานีตำรวจเธอก็ได้เข้าไปโวยวายกับแม่ของแดบนี่เพราะอยากจะรู้ว่ารูปนี้มันคืออะไรดอนน่านี่ถึงก็ตกใจเลยนะเธอไปเอารูปนี้มาจากไหนกันมันไม่น่าจะมีใครเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้นอกจากพวกเราสิลินดาก็เลยสารภาพว่าฉันเป็นคนส่งให้เฟสเองเพราะคิดว่าเขาจะช่วยตามหาข้อมูลเพิ่มไม่ได้แต่ว่าทั้งสองคนก็ต้องตกใจเข้าไปอีกเพราะนอกจากเด็กพวกนี้จะมีรูปแล้วพวกเธอก็ยังรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอวัยวะเพศที่หายไป velma ก็เลยแจ้งไปว่าก็ลูกสาวตัวดีของพวกคุณไงล่ะบอกพวกเราและในระหว่างที่ทุกคนนั้นกำลังคุยกันก็ไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังแอบฟังอยู่แถมมันยังส่งเสียงนี้ไปให้กับน้องชายของนายอำเภอคอกเบิร์นเอาละงานนี้เรื่องวุ่นๆได้เกิดขึ้นแล้วซึ่งทางฝั่งแช็คกี้ในระหว่างที่เขากำลังอยู่คนเดียวในห้องจู่ๆตอนนั้นโลล่าก็ได้เข้ามาหาเขาเธออยากตอบแทนแช็คกี้ด้วยการช่วยเขาให้หายจากภาพหลอนซึ่งช่วยด้วยวิธีไหนก็ไปคิดกันเอาเองนะครับสุดท้ายของคืนนี้แดบนี่และแอมเบอร์ก็ได้เป็นผู้ชนะของงาน Chicky Friday และข่าวก็ยังรายงานต่อไปอีกว่าน้องชายของนายอำเภอคอกเบิร์นอย่างไอมอก็ได้มาประกาศให้ชาวเมืองรู้ว่าดอนน่าและลินดากำลังมีแผนอะไรและตอนนั้นหลังจากที่ velma กลับมาที่บ้านเธอก็ได้เห็นกับภาพบาดตาบาดใจว่าแม่ของเธอกับพ่อของเฟสกำลังกระชับมิตรช่วงล่างกันเอาละครับความวุ่นวายครั้งใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องเย็นอีกครั้งที่คุณหมอก็ได้มาตรวจดูความเรียบร้อยแต่จู่ๆเขาก็ได้ถูกใครบางคนเข้ามาจัดการถูกสะเดาะเคราะห์หายไปอีกรายเอาละครับและคนร้ายได้ตอนนี้คือใครขอตัดจบไปเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมไม่รีบต่อตอนหน้าให้เลยกดไลค์กระตุ้น engage ให้ผมหน่อยช่วงนี้ YouTube มันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ให้ผมรับสปอนเซอร์ไม่ได้เว้ยเล่นเอาซะหมดไฟลงคลิปเลยเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรผม love ๆทุกคนมากลงสปอนเซอร์ไม่ได้ก็ลงคลิปอยู่ดีอะก็ใครอยากสนับสนุนก็ Super Thanks ได้นะครับผมพูดนอกเรื่องเยอะเกินไปแล้วเรามาต่อเรื่องการ์ตูนกันดีกว่าทุกคนคิดว่าคนร้ายในตอนนี้คือใครและมีจุดประสงค์อะไรกันแน่และใครที่รู้แล้วก็อย่า spoil ผมนะครับเพราะผมก็ยังดูไม่จบเหมือนกันแม่เฟสจะรอดจริงๆไหมและแอมเบอร์มีไสยศาสตร์จริงๆหรือเปล่าอันนี้เธอก็ดูน่าสงสัยอยู่นะผมดูมา2ตอนนี่ผมรู้สึกว่ามันมีจริงๆอะแต่ว่าเรื่องพีคในตอนนี้เลยคือแม่ velma กับพ่อเฟสเว้ยผมก็เข้าใจแหละครับว่าหิวกันก็ควรลืมหูลืมตาดูบ้างเด้อกระหน่ำซ้ำไม่คิดว่าเป็นเพื่อนลูกเลยการสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อ